Happy Festival มิตซูพัทลุงได้เริ่มขึ้นแล้ว แจกโปรเดือนพิเศษกับลูกค้าคนพิเศษ สนใจรถยนต์รุ่นไหน ทักแชทได้เลยนะครับ ทุกรุ่นฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง และของแถม standard ครบทุกรายการไทรทันแคปเตี้ย ฟรีดาวน์พร้อมชุดแต่งรอบคัน หรือผ่อน หกพันแปดร้อย บาท มิราจและแอดราดฟรีดาวน์หรือพร้อมชุดแต่งรอบคัน หรือผ่อน ห้าพันสามร้อย บาท Xpander จี ที ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ฟรีสกัดรอบคัน Xpander Cross ดอกเบี้ย หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ฟรีสกัดรอบคัน Pajero Sport ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ All New Triton ตอนเดียว สี่คูณสี่ ดาวเริ่มต้น สามหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ฟรีของแถม standard ครบทุกรายการ All New Triton Double Cab ยกสูง ดาวเริ่มต้น เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท มาเป็นครอบครัวเดียวกัน เราพร้อมดูแลจนบริการตลอดหลังการขาย สนใจรถยนต์ติดต่อ ศูนย์ เจ็ด สี่ หก หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด เจ็ด